สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้จะมาบอกวิธีการทำไข่ต้มนะคะ ให้สุกพอดี สวยแล้วก็น่าทานแบบง่ายๆ โดยหม้อทอดไร้น้ำมันจ้า วิธีนี้แม่ผึ้งใช้ทำไข่ต้มโดยไม่ต้องใช้น้ำ ทำหลายๆใบแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานด้วยค่ะ เตรียมไข่ไว้เลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งใช้ไข่ประมาณ 3-4 ฟองค่ะ จัดใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน ไข่ที่ใช้เป็นไข่ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นแต่อย่างใด ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยนะคะ เป็นวิธีการต้มไข่ที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็ตั้งเวลาเลยจ้ะ อยู่ที่ 150 องศานะคะ เป็นเวลา 7 นาที เวลาที่ทำให้ไข่สุกนะคะ ก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ สุกมากหรือว่าสุกน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 7 นาทีผ่านไปเราก็จะได้ไข่ต้มนะคะ แบบนี้ อุณหภูมิประมาณนี้นะคะ ไข่ไม่แตกแล้วก็ไม่ระเบิดแน่นอนจ้า เสร็จแล้วเราก็รีบนำไข่ค่ะไปแช่น้ำเพื่อช่วยปรับลดอุณหภูมิของไข่ให้เย็นลง แม่ผึ้งใช้น้ำก๊อกนะคะ ตามปกติเลย ไม่ได้แช่น้ำเย็นแต่อย่างใดนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ 3-5 นาทีจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปอกไข่ด้วยวิธีง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งกัน แม่ผึ้งจะใช้วิธีการปอกไข่ที่ง่ายที่สุดในโลกก็คือการเขย่าไข่นะคะ วิธีนี้รวดเร็วแล้วก็จะทำให้เปลือกไข่แตกโดยง่าย แล้วก็แกะง่ายมากๆด้วยจ้ะ เปลือกไข่จะแตกโดยรอบนะคะ เราแค่ใช้มือค่ะแกะรอบๆ เปลือกไข่หลุดออกมาได้ง่าย ไข่ก็จะสวยน่าทานแบบนี้นะคะ มาดูข้างในกันจ้ะ ว่าจะสุกพอดีน่าทานขนาดไหน นี่นะคะแม่ผึ้งต้มประมาณ 7 นาทีก็จะได้ไข่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ไข่สุกมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาได้ หรือว่าต้องการเยิ้มกว่านี้ก็ปรับเวลาลดลงได้เลยนะจ๊ะ ไข่ต้มหม้อทอดไร้น้ำมันสไตล์ครัวแม่ผึ้งก็จะสวยน่าทานแบบนี้ทุกลูกเลยนะ สามารถต้มครั้งเดียวแล้วก็เก็บไว้ทานได้หลายๆวันเลยจ้า ทุกๆท่านก็ลองมาทำไข่ต้มสูตรง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้งโดยหม้อทอดไร้น้ำมัน ไข่ไม่แตกไม่ระเบิดแล้วก็สวยน่าทานน่าหม่ำแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งรับชมเมนูอาหารง่ายๆอร่อยๆได้ทุกวันเลยค่ะ